สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok เอ่อ Eternal Love นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาไปหาเงินนะครับ ด้วยการลงดันนะครับ นี่นะครับ monster จากต่างโลกนะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆ dungeon ที่รวมผู้เล่นหลายๆคนนะครับ เข้ามาใน dungeon เดียวกันนะครับ แล้วก็จะได้ของที่แบบของที่ drop จากบอสนะครับ เราก็จะได้กล่องพวกกล่องเปิด เอ่อ เขาเรียกว่า item quest แล้วกันเนาะ ก็มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อวานผมลงไปสามรอบนะครับ เหมือนจะลงได้สามรอบหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถใช้หาเงินได้นะครับ ก็เมื่อวานผมได้ขยะมาค่อน ไม่ใช่ขยะสิ item quest ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ผมก็กดอันแรกไปนะครับ โอเค ไปไหมอะ ไม่ไปเหรอ อ๋อ ต้องตั้งทีม เมื่อวานเหมือนผมไปคนเดียวนะ เดี๋ยวเราดูเพื่อนก่อนว่าว่างกันหรือเปล่านะ น่าจะไม่ว่างกันนะครับ น่าจะฟาร์มกันอยู่ ไม่เป็นไรครับ เราไปคนเดียวได้ครับ เดี๋ยวเรากดสร้างทีมก่อนนะ ไปคนเดียวได้นะครับ เพราะว่า เอ่อ ใน ในเนี้ยก็มี มีคนเหมือนกันโอเคครับ ถึงแล้วนะครับ ทำไมวันนี้ไม่มีคนเลย แปลกจริงๆ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงเนี้ย ที่มีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่เนี่ยนะครับ เราต้องเคลียร์ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วบอสถึงจะออกมานะ นี่มีคนอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับ มีคนอยู่ด้วยนะ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ เดี๋ยวซาตานมอลล็อกจะออกมานะครับ เราก็สามารถ เอ่อ พอฆ่าซาตานมอลล็อกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะได้กล่องหีบสมบัติมานะ เปิดแล้วก็จะได้ของ quest ต่างๆนะครับ ตอนนี้เราก็แค่เคลียร์ ให้หมดนะครับ ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ ต้องตี time ไอตัว time holder ก่อนนะ อือหือ กระตุกมาก ตอนมีซาตานมอลล็อกเกิดนี่จะยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปรวมตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปรวมตรงกลางเลยนะ เดี๋ยวรอบอสเกิดนะครับ โอ้โห นี่มันจะมีตัวกลมๆอันนี้ด้วยนะครับ เราต้องเคลียร์ตัวกลมๆด้วยนะ แล้วเดี๋ยวบอสจะเกิดมานะครับ เดี๋ยวตัวซาตานมอลล็อกจะเกิดมานะ อือหือ อือหือ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ นี่นะครับ บอสซาตานมอลล็อกเกิดแล้วนะครับ เราก็ไปช่วยเพื่อนๆตีนะครับ นี่ครับ ช่วยเพื่อนๆตีเลยนะครับ อืม กระตุกมาก กดช่วยเพื่อนๆตีเลยนะครับ แป๊บเดียวครับ ไม่นานครับ มาคนเดียวก็ได้ครับ เพราะมีคนอยู่ในนี้อยู่แล้วนะ บอสอยู่นี่ บอสอยู่นี่ อือหือ นี่นะครับ บอสซาตานมอลล็อกนะ เป็นวิธีหาเงินนะครับ ช่วงนี้หาหาได้โดยแบบนี้ได้เลยนะครับ ได้ไหมเอ่ย นี่นะครับ เราก็จะได้กล่องพวกนี้มานะครับ ทั้งหมด เอ่อ แล้ว แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วแต่รอบนะ บาง บางทีผมก็ได้ หนึ่งรอบ หรือว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้กี่กล่องนะ หรือว่ามันอาจจะได้แบบ เอ่อ ลดระดับตามลงมารอบแรกอาจจะสามหรือสองหรือหนึ่งนะครับ เพราะวานผมลง ไปสามรอบนะครับ ผมก็ไม่ได้ทันสังเกตเหมือนกัน แต่ว่า ในนี้ครับมีของ quest แล้วก็ เอ่อ ของต่างๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดข้างนอกดูนะ อันนี้ก็เป็นการหาเงินของช่วงนี้นะครับ โอเคครับ เรามาลองเปิดดูนะ นี่นะครับ เราได้กล่องแบบนี้มานะ แล้วเราก็จะได้ขยะนะครับ เอ้ย ของ quest แล้วกัน ไม่ใช่ขยะเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปิดครบสามกล่องแล้วนะ ผมไปเปิดทีเดียวสามกล่องเลย นี่ครับ เราจะได้ของ quest มานะ แล้วเราก็ไปขายได้เลยนะ นี่ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ วันหนึ่งก็ลงได้สามรอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาของไปขายก่อนนะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับการหาเงินนะ ผมก็หาแบบนี้อยู่เหมือนกัน โอเคครับ อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะ เออ ขอย้ำนะครับว่า เอ่อ อยู่ทางประตูด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กด กดที่คลิกที่ quest นี้ได้เลยนะครับ ไปคนเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่ไหวนะครับ แล้วเราก็จะได้ของ quest มาแล้วก็ไปขายนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหาเงินนะครับ โอเคครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ